สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Station โสเหล่นะครับผมวันนี้ก็พามา ชมรถเชิดชัยทัวร์นะครับวันนี้ก็จอดคู่กันเลยนะครับคันแรกนี้ครับเป็นรถสาย926นะครับเส้นทาง กรุงเทพขุขันธ์ศรีสะเกษนะครับวันนี้ก็ได้มา วิ่งในเส้นทางสาย31สุรินทร์กรุงเทพนะครับผมน่าจะเป็นรถที่มาแทนวินนะครับผมรถสายเส้นนี้นะครับแล้วอีกคันหนึ่งก็เป็นรถ สาย31สุรินทร์กรุงเทพนะครับได้ปกติก็เป็นรถที่วิ่งในเส้นทางกาดเชิงนะครับผมก็เข้ามาให้บริการที่บขส.สุรินทร์เหมือนกันนะครับผมวันนี้ คันหนึงน่าจะเข้าหมอชิดอีกคันหนึงน่าจะไป ศรีสะเกษนะครับผมรถเชิดชัยทัวร์นะครับยามเย็นที่บขส.สุรินทร์นะครับผมวันนี้ได้มาจอดคู่กันเลยนะครับผมใครที่จะ ใช้บริการนะครับกับรถเชิดชัยทัวร์นะครับผมก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผม เชิดชัยทัวร์นะครับได้ปกติเส้นที่เข้าบขส.สุรินทร์ก็จะเป็นสาย942นะครับแต่วันนี้ก็เป็นรถสาย926นะครับที่มาให้บริการที่บขส.สุรินทร์นะครับผม ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับที่บขส.สุรินทร์นะครับผมนะครับให้ชมบรรยากาศนะครับผมมีรถ สาย926นะครับผมนะรถสาย926สาย926ถ้าโดยปกติก็จะผ่าน เส้น ปราสาทสังขะนะครับพวกสังขะปราสาทนะครับหนองกี่นะครับผมสี่แยกนาเจริญขุขันธ์บางหินนะครับผม นะครับผม อันนี้ก็เป็นเข้ากรุงเทพนะครับผมสาย31นะครับผมก็เข้ากรุงเทพนะครับผม น่าจะ31ที่นั่งนะครับผม สาย31นะครับ สุรินทร์กรุงเทพนะครับผมใครที่จะเดินทางกับเชิดชัยทัวร์นะครับบริการ ทุกวันนะครับผมสามารถจองผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับ สุรินทร์กรุงเทพนะครับผมเชิดชัยทัวร์นะครับผม อันนี้เข้าหมอชิดนะครับผม ใครที่จะใช้บริการกับรถเชิดชัยทัวร์นะครับผมก็สามารถสอบถามได้นะครับผมวิ่งทุกวันนะครับก็ สามารถสอบถามหรือจองผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับผมในส่วนตรงนี้ วันนี้บรรยากาศยามเย็นที่บขส.สุรินทร์นะครับผม เข้ากรุงเทพนะครับเที่ยวนี้ วินเสริมนะครับ 17.00 น.นะครับออกที่บขส.สุรินทร์นะครับผม ก็ช่วงนี้นะครับก็ ผู้โดยสารค่อนข้างจะเดินทางเยอะนะครับผมค่อนข้างจะเดินทางเยอะก็เลยมีการจัดเสริม ในเส้นทางดังกล่าวนะครับของบริษัทเชิดชัยทัวร์นะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับก็สอบถามได้นะครับผม ไปแล้วนะครับออก 17.00 น.นะครับผม นี่ก็เป็นสาย 926 นะครับผมเชิดชัยทัวร์สาย 926อันนี้ก็น่าจะไปศรีสะเกษนะครับออกจาก หมอชิดมานะครับผมก็ถึงบขส.สุรินทร์นะครับก็ น่าจะไปศรีสะเกษนะครับผม เชิดชัยทัวร์ไปแล้วนะครับผมสาย 926 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับผม เชิดชัยทัวร์นะครับผมใครที่เข้ามานะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับ